ครับผมก็สวัสดีแฟนเกมแฟนการ์ตูน Sword Art Online แล้วก็ Accel ทุย Accel อะไรล่ะ ไม่มี อันนี้มันเกม Sword Art Online Hollow Realization นะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับ ที่เพิ่งซื้อเกมนี้มานะฮะ แล้วยังไม่เคยจับ SAO Hollow Realization มาก่อน หรือว่ายังไม่เคยเล่นภาคก่อนหน้านี้มาเลยนะฮะ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่เคยเล่นภาคก่อนหน้านี้มาก่อนเลยครับ เพราะว่ามันอยู่ใน PC ฮะ เฮ้ย มันอยู่ใน PS4 ครับ แล้วทีนี้มันเพิ่งมาลงใน PC เออ ถูกแล้ว อยู่บน Steam นะฮะ ซึ่งผมบอกก่อนว่าเกมนี้ราคามันจะอยู่ประมาณ 1,400 นะฮะ แต่ผมบอกเลยว่าเกมนี้ซื้อแล้วคุ้มมาก ไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆภายในเกมนะฮะ รวมถึงการเล่นแบบ MMO นะครับ พาเพื่อนไปลงไปหาของด้วยกันไปเก็บเวลด้วยกันได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการ PP Duel กันก็มีนะครับ ซึ่งในรายละเอียดต่างๆของเกมเนี่ยมันมีความลับค่อนข้างเยอะนะครับ เช่นแบบการปลดล็อก Extra Skill หรือว่าจะเป็นอาวุธ Legendary อาวุธระดับสูงกว่านั้น ผมขอไม่พูดในคลิปนี้แล้วกันนะฮะโอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เริ่มแรกมาเลยเนี่ย ตัวเกมมันจะสอนเราว่าระบบของเกมเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราต้องทำยังไงอย่างในคลิปแรกที่ผมได้อธิบายไปเบื้องต้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาโฟกัสที่ว่าระหว่างที่เรากำลังทำเนื้อเรื่องอยู่ แล้วก็หลังจากที่เราจบเนื้อเรื่องหลักไปแล้วเนี่ย เราจะไปทำอะไรต่อบ้างนะฮะสำหรับในช่วงที่เราเก็บเนื้อเรื่องอยู่นะฮะ ให้เราโฟกัสพวก Event Fragment นะฮะ ซึ่งไอ้ Event Fragment เนี่ยมันจะให้พวกวัตถุดิบในการtransform ของหรือว่า Quest Board อะไรพวกนี้ก็มีนะฮะ ซึ่งมันมีสูตรอยู่ครับ ถ้าเกิดเราจบเนื้อเรื่องหลักแล้วเนี่ย มันจะมีโบนัสพิเศษให้เรา แต่ผมไม่บอกแล้วกัน ให้คุณเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะ การบอกก่อนมันจะทำให้เราไม่สนุกนะ สำหรับอาวุธหรือชุดเกราะที่เราจะใช้ในช่วงแรกๆเนี่ย เรายังไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับ มีอะไรก็ใส่ไปก่อนนะฮะ ไม่ต้องไปตีบวกด้วยนะครับ ผมแนะนำเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอเราจบเนื้อเรื่องหลักเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำคืออาวุธ Legendary ครับ เพื่อที่เราจะได้ไปสู้ต่อในเนื้อเรื่อง DLC ถัดจากเนื้อเรื่องหลักไปนะฮะ ในการสู้กับศัตรูมอนหรือว่าบอสเนี่ย จะมีช่วงเวลาหนึ่งครับที่จะทำให้บอสเนี่ย หรือว่า monster เนี่ยติด weak นะฮะ ติด weak ก็คืออ่อนแอฮะ ซึ่งวิธีการที่จะทำให้มันติด weak ได้เนี่ยคือเราต้องสวน skill ไปจังหวะที่มันเพิ่งใช้ skill เสร็จไปแป๊บหนึ่งนะฮะ พอมันติด weak เนี่ย damage เราก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ ทำให้เราจัดการมันได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Episodic Quest นะฮะ ซึ่งไอ้ quest อันเนี้ยผมแนะนำว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะยังทำไม่ไหวนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางคนนะครับที่เลเวลน้อยแต่ว่า skill ค่อนข้างสูงนะ skill หมายถึงเลเวล skill อะครับ เขาไปปลดล็อกนู่นนี่นั่นมานะฮะ ทำให้เขาสามารถสู้ไหวนะฮะ แต่ช่วงแรกๆผมแนะนำว่า อย่าเพิ่งไปสนใจ Episodic Quest ครับ เพราะว่ามันโหดมาก เดี๋ยวผมจะให้ไปดูกันว่ามันโหดยังไงนะฮะ ในระหว่างที่เราเลเวล 16 นะ ตัว monster ข้างในเนี่ยมันเลเวล 100 แล้วนะ เรียกได้ว่าความแตกต่างของเลเวลนี่ห่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ค่อนข้างอะเยอะเลยแหละ แล้วก็ถัดมาเป็นวิธีการสังเกต Episodic Quest นะฮะ ให้เราสังเกตวงสีแดงแล้วก็มีดาบคู่ไขว้กันอยู่นะครับ จะอยู่ใน map นะในแผนที่ลองเปิด map ขึ้นมาก็ได้ฮะ แต่เราอย่าเพิ่งไปโฟกัสตรงนี้ครับ เราไปโฟกัสหลังจากนี้กันดีกว่านะฮะ ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับสำหรับ Episodic Quest เนี่ย ถ้าเกิดใครที่เจอก็พยายามหลีกเลี่ยงไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ถัดไปผมจะพูดถึงการเก็บเลเวล skill นะฮะ วิธีการเก็บเลเวลก็คือให้เราเนี่ยไป ตีธรรมดากับ monster ทั่วไปนี่แหละฮะ ตีไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเลเวล skill มันก็จะเพิ่มขึ้นเองนะฮะ หรือถ้าเกิดใครอยากแบบ ยืนนานๆ ตีแบบไม่ต้องเปลี่ยนมอนเรื่อยๆ ก็เลือกเป็นบอสแล้วกันนะฮะ แล้วก็ตีธรรมดาไปเรื่อยๆ ให้ partner เรา aggro ไว้นะฮะ aggro ก็คือยั่วยุอะครับ ส่วนสถานที่ฟาร์มเนี่ยก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะฮะ เราจะทำในเนื้อเรื่องหลัก หรือว่าเราจะไปเปิดโหมด multiplayer แบบโซโล่ก็ได้นะฮะ แล้วแต่เราจะทำเลยนะครับ อ่ะโอเค ถัดไปก็จะเป็นวิธีการปลดล็อก ดาบคู่นะฮะ ดาบคู่จะอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะ ก็คือวิธีการคือให้เราเนี่ยใช้ skill กับ monster นะฮะ 2,000 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดเป็นเว็บทั่วๆไปที่เขาบอกกันมานะฮะ แต่เท่าที่ผมสังเกตดูนะฮะ ผมคิดว่านะ ความเห็นผมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า มันมีบทสรุปที่ไหนบอกหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเราอาจจะต้องสังเกตจาก SS Mastery ที่อยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ นั่นคือจำนวนครั้งที่เราเนี่ย ฮิตลงไปที่ enemy นะฮะ แล้วถ้าเกิดว่ามันรวมแล้วเนี่ย ตาม skill T เนี่ยก็คือไล่มาอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บยาวขึ้นไปด้านบนนี้ แล้วก็มาถึงตรงบริเวณตรงนี้นะฮะ มันจะทำให้ skill ของ ดาบคู่เนี่ย ปรากฏขึ้นมาหลังจากที่รวมแล้วในสายของ skill เนี่ยมันครบ 2,000 ครั้งนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันรวมตรงนี้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันไม่รวมนะ มันไม่รวมไอ้ Snake Bite เนี่ย กับตัว Deadly เนี่ย Deadly Sin เนี่ย ผมว่ามันไม่รวมนะ ถ้าเกิดใครมีข้อพิสูจน์แล้วก็ มาบอกผมได้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าคือผมเล่นผ่านจุดๆนั้นไปแล้วนะฮะ ก็เลย ไม่แน่ใจว่ามัน ใช่หรือเปล่านะฮะ ไม่อยากกด New Game เพื่อที่จะไปพิสูจน์มันใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็อย่าลืมอัพ Star Saber ด้วยนะครับ เพื่อเป็นทางผ่านให้กับ skill ดาบคู่นะฮะ โอเค น่าจะมีเท่านี้แหละครับ หลังจากที่เราปลดล็อกแล้วก็อัพ skill อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ดาบคู่ได้นะฮะ ก็อย่างในคลิปเลยนะครับ โอเค ถัดมาอีกไม่กี่อย่างที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือ 1 คือการล็อกเป้าศัตรูครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าล็อกเป้าศัตรูยังไงนะฮะ ก็ให้เรากดไปที่ L3 อะครับ หรือว่าถ้าเป็นจอย Xbox ก็เป็น LS นะฮะ คือกดตรงปุ่ม Analog ลงไปอะฮะ จะทำการล็อกเป้าให้นะฮะ ดูนะฮะ ปึ๊ก มันจะล็อกอย่างนี้ ทำให้เวลาเราโจมตีเนี่ย มันจะล็อกไปที่เป้าศัตรูให้นะฮะ มันจะได้ไม่วิ่งเลยเถิดไปไกลนะครับ โอเค ถัดมาอย่างที่2ก็คือ ถ้าเกิดเราใช้ skill ไปสักพักหนึ่งเนี่ย mana เราจะหมดใช่ไหม สมมติผมใช้ไปเรื่อยๆนะ ปึ๊บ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  แล้ว mana เราเหลือครึ่งหนึ่งใช่ไหม เราอยากจะ regen mana ใช่ไหม ให้เรากด LB แล้วก็ RB ฮะ มันจะชาร์จ mana ให้เรานะครับ ไม่ใช่ mana ดิ ในเกมนี้จะเรียกว่า SP นะฮะ โอเค สำหรับเรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือ Legendary Weapon ครับ ว่าแหล่งของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ ก็ดูจากในคลิปได้เลยนะครับ ตามรูปที่ขึ้นอยู่เลยนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมี NPC ตัวหนึ่งครับ ที่บอกทุกอย่างกับเราเลยฮะ ว่าอาวุธชิ้นไหน drop ตรงไหนบริเวณไหนจากตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค เริ่มแรกมาเลย ถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าหาบอร์ดเนี่ย แล้วก็หันไปทางขวาเนี่ย เราจะเห็น NPC อยู่ตัวหนึ่งนะฮะ คือ NPC ที่ใส่หมวกตัวนี้ครับ ซึ่ง NPC ตัวนี้มันมีทีเด็ดอยู่ครับ หลังจากเราจบเนื้อเรื่องเนี่ย เขาจะให้อะไรบางอย่างมาทำให้เราเนี่ยสบายในการทำ Legendary Sword นะฮะ ก็เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนึงในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดบอกคลิปนี้มันจะเป็นการ spoil นะฮะ นี่ก็ spoil ระดับหนึ่งแล้วนะฮะ แต่บอกไว้ก่อนเฉยๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า NPC ตัวนี้มันบอกอะไรเราบ้างนะฮะ ให้เราเลือกไปที่หัวข้อที่3นะครับ View Transform Route จากนั้นมันก็จะบอกว่าอาวุธแต่ละชนิดเนี่ย drop ที่ไหนบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแบบดาบมือเดียว เขาก็จะบอกว่าอาวุธเนี่ยมี3แบบนะฮะ มี Epic มี Legency แล้วก็ Legendary ผมเลือกเป็น C แล้วกัน เอาเป็น Legendary ไปเลย อ่ะ สังเกตว่าอันแรกเนี่ยคือชื่อของดาบตัวที่เราจะต้องเอาไป Evo ครับ ซึ่งมันจะ drop จากบอส NM นะฮะ NPC มันบอกเราอยู่ เนี่ยครับ มันจะบอกว่า drop จากบอส NM นะ เป็น Material ในการ transform ไม่ใช่เป็น Material ในการ transform เป็น ไอเทมในการ transform ส่วน Material ในการ transform เนี่ยก็ drop จากพวก Event Fragment ทั้งหลายฮะ โอเค มันจะบอกว่าไอ้ Final Espada เนี่ย drop ที่ map ไหนนะครับ จากตะกี้ก็เป็น map Ariel Temple นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ปึ๊บ กด Start แล้วก็ map แล้วก็มาตรงนี้นะฮะ Autumn Bastion นะ โอเค จากนั้นให้เราลองหาดูว่าไอ้บาแลกตะเกียมอยู่ตรงไหนนะฮะ อ่ะ อยู่บริเวณนี้ใช่ไหม ทีนี้เราก็ warp แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า ก็ระหว่างนี้ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ ถัดมาเป็นวิธีดูจุดบอสนะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ ไม่ใช่อีกครั้งดิ ผมเพิ่งบอก กด V ครับ กด V มันจะเป็นการเปิดแมปแผนที่ใหญ่ขึ้นมานะฮะ ผมไม่รู้ว่าในจอยกดยังไงนะครับ ผมกดในคีย์บอร์ดนะฮะ เปิดแมปขึ้นมาแล้วเราก็ไปที่บริเวณจุด NM ก็คือจุดที่บอสอยู่นะฮะ บอส NM จะอยู่ที่กล่องสมบัติจุดสีแดงด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ไปจัดการปราบแล้วก็เปิดกล่องแดงนะฮะ เราก็จะได้อาวุธในการ EVO มานะครับ จริงๆแล้วตัวเกมเนี่ยมันก็บอกรายละเอียดเราค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ แต่ว่าต้องเน้นอ่านนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า rapier drop ที่ไหน เลือกไปที่ View Transform Route ก็เลือกไปที่ rapier ไออาวุธ3แบบเนี่ยมันจะบอกเราว่า Epic เนี่ยคือสีฟ้า Legacy เนี่ยคือสีเขียว แล้วก็ Legendary เนี่ยคือสีออกทองทองนะฮะ อ่ะ อ๋อแล้วก็มีสูตรอย่างหนึ่งครับ เวลาคุย NPC อ่ะ เราไม่ต้องไปกดย้ำๆย้ำๆย้ำย้ำอะไรแบบนี้นะฮะ คือเรากดLB ครับ LB กดแล้วมันจะคุยเร็วขึ้น มันจะเป็นการกรอนะฮะ เนี่ยฮะปึ๊ด มันก็จะขึ้นเลย กดค้างไว้เลยก็ได้นะฮะ อ่ะ ดูไปเลยแล้วกัน อย่าง คาตาน่าเนี่ย มันจะบอกว่าบอสตัวเนี้ยอยู่ที่ map ไหน เราก็ลองไปหาดูนะฮะ ตรงนี้มันอาจจะอยู่ใน fragment ก็ได้นะครับ Event Fragment นะฮะ สำหรับคาตาน่านะ ใบให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่กล่องแดงอย่างเดียวฮะ มันอาจจะอยู่ที่ Event Fragment แหมคิดนานจริงๆ นั่นแหละครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดใครติดหรือว่าหาข้อมูลไม่ได้ยังไงก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะฮะ Legendary บอกทุกอย่างแล้วนะครับ ส่วนอันสุดท้ายผมลืมไปเลย ตัวนี้ครับ โล่ โล่เนี่ยมันจะชื่อว่า Adamant Shell นะฮะ ซึ่งมันจะ drop จากไหน อ้าว กดเร็วไปอีก ค่อยๆกด Akopavel Rune นะฮะ ซึ่งไอ map เนี้ยมันอยู่ใน DLC 1 ครับ ซึ่งเราต้องผ่านเนื้อเรื่องไปก่อน step หนึ่งแล้วเราต้องจบในช่วงหลังเนื้อเรื่องไปแล้วนะฮะ เราถึงจะขึ้น DLC 1 ก็ถ้าเกิดใครมีเพื่อนก็ให้เพื่อนพาไปฟาร์มได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Legendary Weapon นะฮะ ส่วนวิธีการ เดี๋ยวผมจะบอกให้ถัดไปจากคลิปนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำมาเพิ่มอีกแล้วกัน อ๋อ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Sword Art Online ด้วยนะฮะ ผมแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างของคลิปเลย แล้วก็มี Discord ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ inbox มาทางเพจ Facebook ของผมแล้วกัน เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ Discord ให้นะฮะ ผมไม่อยากแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างของ YouTube นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสาธารณะจนเกินไปนะฮะ ใครก็เข้ามาได้นะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจจริงๆก็ IB มาที่เพจ Facebook แล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย